ความอมตะที่แท้จริงไม่มีอยู่จริง ทุกอย่างในจักรวาลล้วนเกิดและดับลงไปในที่สุด ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นแค่จินตนาการของผู้สร้างเท่านั้น ฟังเพื่อความบันเทิง สิ่งที่เล่าในคลิปนี้ยังไม่มีเรื่องไหนที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นจริง อมตะเพราะวิวัฒนาการ
มนุษย์เคยเป็นเพียงสัตว์เล็กๆ ที่กลัวความตาย เราสร้างเครื่องมือเพื่อป้องกันตัวจากธรรมชาติ เราสร้างยาเพื่อยืดอายุ และสร้างเทคโนโลยีเพื่อหลบหนีจากความเสื่อมถอยของร่างกาย จนวันหนึ่ง วิวัฒนาการของเราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของสิ่งมีชีวิตไปอย่างสมบูรณ์ ร่างกายมนุษย์รุ่นใหม่ไม่มีเซลล์ที่ตายอีกต่อไป ดี เอ็น เอ ถูกเขียนใหม่ให้ซ่อมแซมตัวเองได้ไม่รู้จบ สมองได้รับการปรับแต่งให้เก็บข้อมูลได้ไม่จำกัด และอารมณ์ต่างๆ ถูกควบคุมด้วยสมดุลทางพันธุกรรม ไม่มีใครป่วย ไม่มีใครแก่ และไม่มีใครตาย ทุกสิ่งที่เรียกว่าโรคกลายเป็นตำนาน ทุกสิ่งที่เรียกว่าวัยชรา กลายเป็นเรื่องเล่าของอดีต แต่นานวันเข้า ความสมบูรณ์แบบก็เริ่มกลืนกินสิ่งที่เรียกว่าความเป็นมนุษย์ เมื่อไม่มีความเจ็บปวด ความเห็นอกเห็นใจเริ่มจางหาย เมื่อไม่มีวันจากลา ความรักก็กลายเป็นเพียงความเคยชิน วิวัฒนาการพาเราหนีความตายได้สำเร็จ แต่ก็พรากความหมายของการมีชีวิตไปด้วย ผ่านไปหลายพันปี มนุษย์กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าอมตะโดยสมบูรณ์ ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความทรงจำใหม่ เพราะทุกอย่างคงอยู่ตลอดกาล เราไม่แก่ เราไม่ลืม เราไม่ตาย แต่เราก็ไม่รู้สึกมีชีวิตอีกต่อไป เมื่อวิวัฒนาการทำให้เราพ้นจากความตาย มันอาจไม่ได้ยกเราให้สูงขึ้น แต่อาจเพียงแค่ลบความเป็นมนุษย์ออกไปทีละน้อย จนเหลือเพียงสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แต่ไร้หัวใจ
อมตะแบบติดอยู่ในวันเดิม
คุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง มองไปที่นาฬิกาบนหัวเตียง วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม คศ สองพันยี่สิบหก เวลา เจ็ดโมงเช้า คุณลุกไปเข้าห้องน้ำเหมือนเช่นทุกวัน แล้วลงมากินข้าวเช้ากับครอบครัว เมนูที่แม่คุณทำคือข้าวต้มกุ้ง หลังจากนั้นคุณขับรถไปทำงานที่เดิมที่คุณอยู่มานานกว่า ยี่สิบ ปี คุณนั่งลงที่โต๊ะทำงานเดิม ทำงานจนถึงเย็น ระหว่างวันคุณได้ยินข่าวว่าแมนยูแพ้ เจ็ดต่อศูนย์ กินอาหารกลางวันที่เผ็ดไปนิด และก่อนเลิกงานเจ้านายก็บอกว่า พรุ่งนี้เช้ามีประชุมนะ คุณกลับถึงบ้าน กินข้าวเย็น ดูโทรทัศน์ แล้วค่อยๆหลับด้วยความเหนื่อยล้า แต่เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง คุณหันไปมองนาฬิกา วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม คศ สองพันยี่สิบหก เวลา เจ็ดโมงเช้า คุณขมวดคิ้วอย่างสงสัย เมื่อวานไม่ใช่วันที่ ยี่สิบเก้า หรอกเหรอ คุณก้มดูเสื้อผ้าตัวเอง ชุดเดิม กลิ่นแชมพูเดิมจากเมื่อคืน และเสียงแม่เรียกกินข้าวจากชั้นล่าง ก็ประโยคเดิมเป๊ะ คุณพยายามไม่คิดมาก ลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่ระหว่างล้างหน้า คุณนึกถึงการประชุมตอนเช้าที่เจ้านายพูดไว้เมื่อวาน พอลงมากินข้าว อาหารบนโต๊ะกลับเป็นเมนูเดิมทุกอย่าง คุณเริ่มรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ยังออกจากบ้านไปทำงานตามปกติ พอถึงที่ทำงาน คุณเตรียมเข้าประชุม แต่ห้องประชุมกลับว่างเปล่า ไม่มีใครมาเลย คุณกลับมานั่งโต๊ะ เปิดวิทยุฟังข่าว ผลฟุตบอลเมื่อคืน แมนยูแพ้ เจ็ดต่อศูนย์ คุณนิ่งไปชั่วขณะ ก่อนจะเริ่มรู้สึกเหมือนหัวใจตกลงไปในหลุมลึก เย็นวันนั้น คุณลองเขียนบันทึกลงกระดาษ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบหก แล้ววางไว้ข้างหมอน ก่อนจะหลับตาลง แต่เมื่อคุณตื่นขึ้นมาอีกครั้ง กระดาษใบนั้นหายไป และเสียงนาฬิกาดังขึ้นอีกครั้ง วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม คศ สองพันยี่สิบหก เวลา เจ็ดโมงเช้า โลกทั้งใบวนกลับมาเหมือนเดิมทุกวินาที ไม่มีใครรู้ตัว นอกจากคุณ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นอกจากสติของคุณที่ค่อยๆ แตกสลาย อมตะในวันเดิมคือชีวิตที่ไม่มีวันตาย หรือเป็นนรกที่ไม่มีวันจบกันแน่
อมตะเพราะเวลาไม่กระทบ คุณลืมตาขึ้นมา โลกเงียบสนิท ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงนาฬิกา ไม่มีแม้แต่การเคลื่อนไหวของอากาศ คุณมองไปรอบๆ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม ใบไม้ที่กำลังร่วงหยุดกลางอากาศ คลื่นทะเลหยุดค้างอยู่ปลายฟอง ผู้คนบนถนนหยุดอยู่ในท่วงท่ากลางการเดิน เวลาหยุดนิ่ง แต่คุณยังคงรับรู้ทุกอย่าง คุณพยายามขยับนิ้ว แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง พยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงออกมา คุณเริ่มรู้ว่าไม่ใช่โลกที่หยุด แต่คือคุณที่หลุดออกจากการไหลของเวลา ชั่วโมงกลายเป็นวัน วันกลายเป็นปี ปีกลายเป็นพันปี ทุกสิ่งรอบตัวไม่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย แต่คุณยังคงอยู่ รู้สึกทุกวินาทีของนิรันดร์ ในที่สุด คุณเริ่มลืมว่าเวลาเคยเคลื่อนไหวอย่างไร ลืมว่าการมีเสียงเป็นอย่างไร และลืมแม้กระทั่งความหมายของคำว่าชีวิต เพราะเมื่อเวลาไม่กระทบอีกต่อไป ความตายก็ไม่อาจมาถึง แต่ชีวิตก็ไม่อาจเดินต่อเช่นกัน อมตะ เพราะเวลาไม่กระทบ คือการรอดพ้นจากความตาย หรือคือการติดอยู่ในชั่วขณะเดียวตลอดกาล อมตะด้วยจิตสำนึกที่ไม่ดับ
คุณรู้สึกถึงความเย็นเฉียบที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ลมหายใจสุดท้ายค่อยๆหายไป ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท แล้วคุณก็ลืมตาขึ้นอีกครั้ง คุณยังอยู่ในห้องเดิม เห็นเตียง เห็นร่างของคุณเอง นอนนิ่งอยู่บนผ้าปูสีขาว มีคนมากมายยืนรายล้อม เสียงสะอื้นดังขึ้นเบาๆ แต่ไม่มีใครหันมามองคุณเลย คุณพยายามจะพูด แต่ไม่มีเสียง พยายามจะจับไหล่ใครสักคน แต่มือกลับทะลุผ่านไปเหมือนไม่มีตัวตน คุณเริ่มเข้าใจว่าคุณตายแล้ว แต่จิตของคุณยังไม่ดับ วันเวลาผ่านไป ผู้คนที่เคยร้องไห้ หยุดร้อง บ้านที่คุณอยู่ถูกขาย คนรุ่นใหม่ย้ายเข้ามา โลกหมุนต่อไปโดยไม่มีคุณ คุณเดินผ่านเมือง เห็นผู้คนมีชีวิต มีเสียงหัวเราะ แต่ไม่มีใครมองเห็นคุณเลยแม้แต่คนเดียว คุณเริ่มเฝ้าดูพวกเขา จากรุ่นหนึ่งสู่รุ่นต่อไป จากโลกเก่ากลายเป็นเมืองอนาคต จากแสงเทียนกลายเป็นแสงดาวเทียม แต่ไม่ว่ากี่ร้อยปีผ่านไป คุณก็ยังอยู่ตรงนี้ ไม่มีร่างกาย ไม่มีจุดจบ มีเพียงการรับรู้ที่ไม่มีวันดับ ในที่สุด คุณเริ่มไม่แน่ใจว่าตัวตนของคุณยังอยู่จริงหรือไม่ หรือเหลือเพียงเศษของจิตที่วนเวียนไปเรื่อยๆ เหมือนเสียงสะท้อนในห้องที่ไม่มีประตูทางออก อมตะแบบนี้ไม่ใช่การมีชีวิตอยู่ แต่คือการตายที่ไม่เคยสิ้นสุดเลยต่างหาก
อมตะแบบเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล
เมื่อถึงวันสุดท้ายของชีวิต ลมหายใจเฮือกสุดท้ายของคุณค่อยๆ จางหายไป แต่แทนที่ความมืดจะกลืนกินทุกสิ่ง คุณกลับรู้สึกว่าตัวเองยังอยู่ ไม่มีร่างกาย ไม่มีเสียงหัวใจ แต่มีบางอย่างที่ยังคงรับรู้ คุณรู้สึกถึงแรงดึงดูดของดาวเคราะห์ การเคลื่อนไหวของแสง และการขยายตัวของจักรวาลที่ดำเนินไปอย่างเงียบงัน คุณไม่ได้อยู่ในที่ใดที่หนึ่งอีกต่อไป เพราะตอนนี้คุณคือส่วนหนึ่งของทั้งหมด ลมหายใจของดวงดาว การระเบิดของซูเปอร์โนวา หรือแม้แต่ละอองฝุ่นเล็กๆ ที่ลอยอยู่ในอวกาศ ล้วนเชื่อมโยงกับจิตของคุณทั้งสิ้น ไม่มีความเจ็บ ไม่มีความเหงา ไม่มีความคิดว่าเราและเขา มีเพียงสภาวะแห่งการมีอยู่โดยไม่ต้องเป็นอะไรเลย เวลาหมดความหมาย อดีตและอนาคตกลายเป็นสิ่งเดียวกัน คุณเห็นทุกอย่างในครั้งเดียว ทั้งการเกิดของดาวและการดับของจักรวาล และในชั่วขณะนั้น คุณเข้าใจว่า ความตายไม่เคยมีอยู่จริง มีเพียงการเปลี่ยนรูปของการรับรู้เท่านั้น คุณไม่ได้หายไปจากจักรวาล คุณกลายเป็นจักรวาล อมตะในรูปนี้ไม่ใช่การเอาชนะความตาย แต่คือการหลุดพ้นจากการต้องมีชีวิตเลยต่างหาก